สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ ยังเป็นหน่วยหนูทำได้นะคะ แล้วก็วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการล้างหน้านะคะ คุณครูกุ้งก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการอาบน้ำนะคะ การอาบน้ำอุปกรณ์ในการอาบน้ำของเราก็จะมี 1ครีมอาบน้ำนะคะ 2ยาสระผมแล้วก็ครีมสบู่ก็ได้นะคะ บางคนก็ใช้สบู่ก็ได้นะคะ เด็กๆอาบน้ำวันละ2ครั้งนะคะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนก่อนนอนนะคะ หรือถ้าใครจะเพิ่มอีกก็ได้ก็คือเป็นตอนเที่ยงยิ่งดี วิธีการอาบน้ำของเราก็คือ1ก็คือเด็กๆต้องสระผมก่อนนะคะ แปรงฟันเสร็จแล้วก็สระผมล้างสะอาดเสร็จแล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ เอาน้ำราดตามตัวแล้วก็ฟอกสบู่ ฟอกแขน ฟอกคอ ฟอกแขน ฟอกคอ ฟอกลำตัวนะคะ ล้างให้สะอาดทุกส่วนแล้วก็อาบน้ำราดนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆเก่งทุกคนนะคะ ถ้าใครสะดวกถ่ายคลิปมาให้คุณครูกุ้งก็ได้นะคะ คุณครูกุ้งจะดูนะคะ แล้วก็เด็กคนนั้นเป็นคนเก่งมากเลยโชว์เพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ